ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่มัสยิดกระเซนะครับผม มัสยิดกระเซหรือมัสยิดปินตูกระบัง ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดปัตตานี คำว่ากระเซมีความหมายว่าทรายขาวดังไข่มุก เนื่องจากหาดทรายขาว สะอาด ในสมัยก่อนชาวอาหรับได้แล่นเรือมาถึงชายหาดแห่งนี้ ชาวอาหรับได้ตั้งชื่อหาดแห่งนี้ว่า ลุลุ ซึ่งหมายถึงไข่มุกในภาษามาลายู ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้ ถูกขานว่าตันหยงลุโละ ซึ่ง ชื่ออย่างเป็นทางการของมัสยิดกะเซะคือมัสยิดสุลต่านมุซัฟฟาชา เป็นมัสยิดแห่งแรกในอาเซียน ถูกสร้างด้วยอิฐแดงผลิตที่ตารับบาตา หรือ ที่หมู่บ้านกะมิโยอำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี และเป็นมัสยิดโบราณอายุราว 300 กว่าปี มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสุลต่านมุซัฟฟาชา ตอนเป็นเจ้าเมืองปัตตานี ปีพ.ศ. 2073 ถึง 2107 โดยตามคำแนะนำของท่านเชคซาฟิอุดดีน อัลอับบาส อุลามะฟิก หรือที่เรียกว่า ดาโตเฟกอ และ มัสยิดนี้มีคุณค่าตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน และเมื่อปีพ.ศ. 2478 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และมีการบูรณะ ในปีพ.ศ. 2500 และปีพ.ศ. 2525 เพื่อให้เป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมก็จะพาไปรู้จักสถานที่หนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองปัตตานี สถานที่ที่ผมจะพาไปรู้จักก็คือมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงาม และโดดเด่นคู่เมืองปัตตานีมาอย่างยาวนาน หนึ่งสถานที่ที่คุณห้ามพลาดเมื่อได้มาถึงเมืองปัตตานี คนที่นี่เขาถือว่าคุณจะมาไม่ถึงปัตตานี และแล้วก็ถึงเวลาละหมาด มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานียังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวไทยมุสลิมต้องมาอาศัยและมาละหมาดกัน อาจจะเป็นเพราะว่ามีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับการละหมาด และเหมาะสมแก่การบำเพ็ญศาสนกิจ เมื่อถึงในช่วงเย็น คนที่นี่มักจะชอบไปหาร้านกาแฟที่มีบรรยากาศดีๆ ไปนั่งกัน Good Slow Bar ถือว่าเป็นคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่พวกผมไปกันบ่อยมาก ด้วยตัวร้านที่มีความชิลบวกกับบรรยากาศของตัวร้าน ได้พบปะพูดคุยกับพี่บาริสต้าที่เราไปหาแกบ่อยจนสนิทกัน เป็นอีกร้านหนึ่งที่เหมาะแก่การพบปะพูดคุยและสังสรรค์กัน และก็ได้เวลาแล้วที่ผมและเพื่อนๆ ต้องขอตัวกันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ